ให้ตามคำขอนะครับ เห็นบอกว่าอยากได้กันเข้ามาเยอะใช่ไหมครับพี่กับ Isuzu D-Max จัดทรงให้หน่อยพี่ป๊อปนะครับ วันนี้ผมมาจัดทรงให้นะครับพี่กับ Isuzu D-Max หน้าใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้จัดไปครับโปรโมชั่นออกรถ เจ็ดร้อย ผ่อน เจ็ดร้อย ครับพี่ ปีหน้าผ่อนเท่าไหร่ป๊อปประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งเป็นไงนะครับแต่วันนี้บอกกับพี่ไม่ต้องดาวเป็นแสนมาหาป๊อปนะ ใช้ เจ็ดร้อย ออกได้เลย แล้วอย่าเพิ่งไปผ่อน เก้าพัน หมื่นหนึ่งไปผ่อนปีหน้าครับ ปีนี้ผ่อน เจ็ดร้อย พี่นะครับ ทุกอย่างลงให้นะครับแม็กเมิร์กใหม่ของใหม่จัดเต็มนะครับบางคนเฮ้ยทำไมถึงจะได้เงื่อนไขนี้เหมือนที่บอกครับพี่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าคิดไม่ออกพิมพ์ว่าป๊อปอายจัดให้รับรองเดี๋ยวผมจัดให้ไม่ผิดหวังนะครับโอเคไหมอ่ะแล้วลืมขอบอกไปนะครับ คนซื้อนะได้โปรโมชั่น เจ็ดร้อย ใช่ไหมคนแชร์ได้ เจ็ดพัน พี่เออแนะนำมาอ่ะเราอยู่กับ Isuzu D-Max นะครับหน้าใหม่สวยๆเลยบางคนบอกเฮ้ยทำไมมันมันได้อะป๊อปมันเพราะอะไรนะครับเหมือนที่บอกอะพี่บางคนบอกว่ารถมีปัญหาหรือเปล่า ผมรับประกันนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ ถ้ามีผมยินดีซื้อคืนนะสวยไหมบางคนยางอะไรเนี่ยแม็กจัดทรงแบบไหนอ่ะให้ดูนู่นนี่ยังไม่ได้แกะนะใหม่เลยครับ new นะครับตามนั้นเลยครับพี่อ่ะนะครับผมเหมือนที่บอกครับบางคนถามเฮ้ยรถใหม่ขนาดนี้ยังไงครับผมขายแค่ห้าแสนกว่าบาทเองนะครับราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตไม่รวมค่าทำการนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของภายในมา นี่เป็นไงนะครับสวยๆครับ ก็คือสภาพป้ายแดงอ่ะพี่ ออกใหม่ป้ายแดงเปลี่ยนแทนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์เราเปลี่ยนที่ไหนน้อง
เปลี่ยนที่ศูนย์
อ่ะออกใหม่มีปัญหาดูแลที่ศูนย์เราดูแลที่ไหนน้อง
ที่ศูนย์
ตามนั้นไงพี่เอาง่ายครับไม่แตกต่างกันนะแตกต่างตรงที่ว่าผมหนึ่งแหละ ราคามันต้อง safe กว่าเพราะเลขเลขไมล์ผมเยอะกว่านะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะแล้วก็เงินดาวน์ผมก็แค่เจ็ดร้อยนะแล้วก็ผ่อนเจ็ดร้อยด้วย ใครสนใจเจ็ดสายแรกนะครับเงื่อนไขนี้โทรมาที่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
หรืออะไรมาที่ แอด พี โอ พี เอ เค นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้ผมด้วย อย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ